ไปหาหมอมาที่โรงพยาบาลนั้น เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็พบว่าเป็นหมอนรองกระดูกใช่ไหมครับทับเส้นประสาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ခါးလည်းနာတယ်ခြေထောက်လည်းနာတယ်လမ်းလျှောက်လို့လည်းမရအောင်ချက်ချင်းထလို့လည်းမရအောင်
ก่อนหน้าแม่ยังไม่รักษาค่ะ คือหลังก็เจ็บขาก็เจ็บชอบเป็นตะคริวด้วย แล้วก็เวลาตื่นมาตอนเช้าอ่ะลุกทันทีไม่ได้เลย ต้องนั่งพักก่อนอีกสักแป๊บหนึ่งค่อยเดินได้อย่างนี้ค่ะ
ปกติเนี่ยคุณแม่เดินยืนใช้ชีวิตประจำวันยังไงบ้างครับ
ก่อนหน้าที่ยังไม่มารักษาต้องใช้ไม้ไม้เท้าด้วย แล้วก็เดินไม่ได้เลย แล้วก็เดินไปแค่นิดเดียวก็ต้องนั่งพัก
ตอนนั้นรักษาไปประมาณครั้งที่เท่าไหร่นะครับที่อาการดีขึ้นแล้วรู้สึกเห็นการเปลี่ยนแปลง
ครั้งที่สามที่สี่เนี่ยเริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วค่ะ เจ็บก็เจ็บแค่เจ็บแค่นิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ที่รักษาไปจนครบโปรแกรมการรักษาอาการณวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ หายแบบ เก้าสิบ เลย ก็คือเดินก็แบบไม่เจ็บแล้ว แม่ประทับใจมากที่นี่หมอก็แบบเออดูแลเต็มที่
ကျမတို့မျိုးဖြစ်တဲ့ရောဂါဆိုရင်ဒီထိုင်းမှာဒီရှာဝနာမှာလာကူ
ที่ ဆေးခန်းเนี่ย
ပျောက် ဒီဆေးခန်းမှာလာကုတာပျောက်နိုင်ပါတယ်။အစတုန်းကကျမကခွဲစိတ်ရမှာအခုတော့မခွဲစိတ်ရတော့ပါဘူး။ကောင်းသွားပါပြီ။
แต่ก่อนนะเขาคิดว่าเขาได้ได้ผ่าตัด ตอนนี้คือไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไรเลย แค่มาทำกายภาพบำบัดแล้วก็หายไปประมาณนี้ค่ะ เขาอยากแนะนำว่าคนเป็นเหมือนเป็นแม่เนี่ย อยากให้มารักษาเหมือนเขา จะได้หาย จะได้หายขึ้นดีขึ้น